เอาเลยครับคุณผู้ชมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน นะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือจะมาพูดถึงข่าวสารกิจกรรมของสายฟรีกันอีกแล้วนะครับเป็นไงคุณผู้ชมก็คือคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นตามปกคลิปกันมาแล้วนะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็คือเขาจะมีกิจกรรมให้เข้าร่วมเนี่ยเพื่อได้รับเป็น สกินกระทะฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็จะที่สำคัญก็คือจะมี สกินคาตานะฟรีถาวรเลยนะครับก็คือจะเป็นคาตานะ Booyah นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นกระทะ Booyah เช่นกันนะครับซึ่งเดี๋ยวกิจกรรมเนี่ยมันจะสามารถเข้าร่วมได้ยังไงสายฟรีอย่างพวกเราเนี่ยจะต้องทำยังไงถึงจะได้รับนั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังเลยก็จะได้ไม่ต้องสงสัยกันนะครับว่ามันเล่นยังไงกิจกรรมมันเป็นยังไงแต่ก็เป็นการวิเคราะห์จากของผมนะครับอาจจะมาจริงอาจจะไม่ตรงหรือว่าคล้ายๆก็ได้นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปดูกันก่อนนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมในตัวเกมกันก่อนเลยนะครับวันนี้ก็คือที่จริงผมคิดว่ากิจกรรม Booyah เนี่ยมันน่าจะมาในวันนี้นะวันที่12นะที่ไหนได้คุณผู้ชมก็คือมันมาในวันที่ประมาณวันที่16 15 16ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมก็ไม่นานจากนี้แน่นอนเลยนะครับวันที่15 16แต่ไม่มั่นใจว่ากิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยจะมาหรือเปล่านะแต่ว่าเซิร์ฟของอินโดนีเซียเนี่ยเขาจัดไปแล้วนะสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยโอเคคุณผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมตัวนี้ดีกว่านะครับมาใหม่แล้วนะครับเป็นกิจกรรมเป็นเซตของพี่ตูนใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นกิจกรรม beginning นั่นเองเมื่อความเชื่อเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งนั่นเองนะครับกิจกรรมใหม่เองเริ่มตั้งแต่วันที่12ถึงวันที่18เลยนะเนี่ยโอ้โห ชุดเนี่ยบอกได้เลยว่าเท่จัดโก้เกินอ่ะโก้จริงคุณผู้ชมเอา <laughs> เกือบไม่ได้เล่นแล้วคุณผู้ชมนี่โอ้โหนี่ก็คือจะเป็นชุดใหญ่ของมันเลยนะครับก็คือจะเป็นแฟชั่นหลักเลยนะครับ เป็นชุดสีขาวตัวนี้เลยนะครับแล้วก็มีแบบปีกนกนะครับก็ได้ข่าวว่าจะมีปีกตัวสีดำมานะครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ผมก็เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ไปดูได้นะครับที่มุมขวาตัวไอนะครับไปดูได้นะครับเดี๋ยวกิจกรรมตัวนี้มันเล่นยังไงนะคุณผู้ชมก็คือเล่นง่ายๆแหละก็คือเราจะต้องแบบจ่ายเพชรนั่นแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามันเล่นยังไงนะ49 diamond นั้นเหรอโอเคตกลงไปเลยนะครับมันจะหมุนเหรียญเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้อะไรอ๋อนี่มันจะสุ่มนั่นเองนะครับเราสามารถปลดล็อกครั้งต่อไปได้แล้วนะครับ199ก็ปลดล็อกไปเลยดีกว่าปุ๊บนี่ถ้าแบบเราได้ของชิ้นไหนซ้ำแล้วเราก็ไม่สามารถได้ของชิ้นนั้นอีกแล้วนะครับนี่คุณผู้ชมเราสามารถเลื่อนขั้นได้แล้วโอเคหมดไปเท่าไหร่ผมยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ปุ๊บโอ้โหได้ปีกนกมานะครับผมมีอยู่แล้วโอเค599เรียบร้อยครับผมจะได้ชุดหรือเปล่าเนี่ยขอชุดนะครับขอชุดโอ้โห <laughs> ได้ชุดอะไรเนี่ยโอเคอีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งครับไม่เอาราฟาเอลไม่เอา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 โอเค โอ้โหแน่นอนครับผมหมดเยอะอ่ะคุณผู้ชมก็คือ5ครั้งโอ้โหหลายครั้งนะเนี่ยกว่าจะได้ชุดนะคุณผู้ชมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเป็นชุด beginning นั่นเองนะครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ออกเกมเข้าใหม่แล้วแต่ผมหมดเยอะนะข้างบนก็คือข้างบนสุดก็คือหมดไป599 3ครั้ง6 38โอ้โห1,800แล้วนะข้างบนอ่ะชุดข้างบนสุดแต่ข้างล่างก็ไม่ได้รวมนะโอ้โหน่าจะ 2,000 ขึ้นอ่ะเกือบ 3,000 อ่ะโอเครับไปเลยแล้วกันนะครับปึ๊บนี่ สุดยอดไปเลยนะครับโอเค โอ้โหโคตรเท่ครับก็คือจะเป็นแฟชั่นแลนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นเซตเกี่ยวกับพี่ตูนนั่นเองนะครับความเชื่อโอเค ตกลงไปเลยแล้วกันนะครับโอเคเปิดไป เดี๋ยวเรามาดูชุดดีกว่านะครับ เท่ปะเนี่ย นี่เลยนะครับโอ้โหสวยจัดอ่ะคุณผู้ชมจัดไปเปิดไปเลยแล้วกันกดใช้ทันทีนะครับ นี่เป็นไงคุณผู้ชมโอ้โหไม่น่าใส่หน้ากากเลยไม่เข้ากันเลยนะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดใหม่นะครับแฟชั่นใหม่นะครับสามารถเข้าไปเล่นกันได้แล้วนะครับในหน้ากิจกรรมเลยนะครับตั้งแต่วันที่ 12จนถึงวันที่ 18 เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมสายฟรีก็มาเช่นกันนะครับนี่เลยนะฮะจูงน้องท่องสมรภูมินั่นเองนะครับพาน้องไปเดินเล่นครบ 100,000 กิโลรับไปเลยเป็น skin น้องมิวน้อยแล้วก็จะเป็นน้องอะไรเนี่ยเมทัลลักกี้ไปเลยฟรีๆนั่นเองนะครับเป็นของไอรอนแมนนั่นเองนะครับไอรอนลักกี้แล้วก็จะเป็นน้องมิวม่วงนั่นเองฟรีๆเลยนะครับก็อย่าลืมพาน้องไปวิ่งไปเล่นกันด้วยนะครับเอาละครับก็ได้เวลาที่คุณผู้ชมรอคอยกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมใหม่ Booyah Day นั่นเองนะครับซึ่งจะเข้ามาในวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะสามารถรับ skin กระทะหรือว่า skin คาตานะได้ยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดวิดีโอนี้นะครับก็คือจะเป็นวิดีโอเดิมนั่นแหละก็คือจะเป็น วิดีโอเกี่ยวกับตอนนั้นก็คือจะเป็นข่าวด่วน Free Fire นะครับซึ่งเขาได้พูดถึงตัวกิจกรรม Booyah Day ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูพร้อมกันกับคุณผู้ชมเลยนะครับเดี๋ยวขอเด้งเสียงนิดหน่อยนะครับ โอเคเล่นไปเลยนะครับกิจกรรมนี้เป็นซีรีส์ใหม่ของการแข่งขันที่จะมาเร็วๆนี้นะครับกัปตัน Booyah จะมาร่วมกับ Free Fire นั่นเองเพื่อฉลอง Booyah Day นะครับขอพูดแทรกนะครับก็คือกัปตัน Booyah ก็คือจะเป็นตัวละครใหม่นั่นเองนะครับที่จะกำลังจะเข้ามาจะมาพร้อมกับ Booyah Day เลยนะครับตัวละครใหม่อะไรเนี่ย KSHMR อะไรเนี่ยคุณผู้ชมใช่คุณผู้ชมจะเข้ามาก็คือจะเป็นกัปตัน Booyah นั่นเองนะครับซึ่งนั่นแหละคุณผู้ชมก็คือจะมาพร้อมกับกิจกรรม Booyah Day ด้วยนะครับผมนี่ก็คือหน้าตาต่อไปก็คือจะเป็นหน้าตาของเว็บกิจกรรมนั่นเองนะครับผู้เล่นจะต้องโชว์ฝีมือแล้วก็เก็บ Booyah ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าปึ๊บ นี่ก็คือจะเป็นหน้าตาของกิจกรรมนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมนี่ก็คือหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ Booyah Day นะครับก็สลับตัวหน้าตาหรือว่า detail ของมันก็คือนี่เลยมีเป็นรูปโลกนะครับแล้วก็จะมี Booyah Store หรือว่าจะเป็นตัวแลกของชิ้นส่วนแลกของรางวัลนะครับที่เราเก็บได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม check in นะครับ Exchange แล้วก็ เว็บอีเวนต์นะครับอ้าวมี Exchange แล้วก็มี Booyah Store ด้วยนะครับ โอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราดูต่อเนื่องกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็คือจะเป็นเหมือน global leaderboard หรือว่าจะเป็นการจัดอันดับอันดับที่1ถึง100นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่เลยนะครับ ซึ่งผมเพิ่งไปสังเกตนะครับ ก็คือมันจะมี2 rank นั่นเองนะครับ ก็คือจะมีจัดอันดับ 2 แบบนั่นเองนะครับ อันแรกก็คือจะเป็น Booyah แล้วก็ Booyah Gold นั่นเองนะครับ ก็คือเขาจะมีการจัดอันดับอยู่ 2 แบบนั่นเองนะครับ ไม่มั่นใจว่าจะจัดอันดับเป็น 50 แล้วก็ 50 หรือว่าจะเป็น 100 แล้วก็ 100 นั่นเองนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าจะแจก 100 รางวัลหรือว่าจะแจกเป็น 200 รางวัล ก็คือมันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนั่นเองนะครับ แบบ Booyah ก็คือ Booyah ตัวนี้ผมคิดว่าแบบชนะในเกมอะไรเยอะที่สุด ใครที่แบบทำการชนะเยอะที่สุดนั่นเองนะครับ ก็จะได้รับเป็นนั่นเองนะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือ Booyah Gold นะครับ Booyah Gold นี่เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า Booyah Gold เขาเล่นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเขาจัดอันดับ leaderboard เองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวของรางวัลเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวผมจะพาไปดู เดี๋ยวเราดูต่อวิดีโอต่อเนื่องเลยด้วยกันนะครับ โดยจะมีรายชื่อผู้ที่ติด Booyah สูงสุดและผู้เล่นที่ติด top 100นั่นแหละคุณผู้ชมก็คือคนที่ Booyah สูงสุดก็คือน่าจะแบบชนะที่สุดแล้วก็ผู้เล่นที่ติด top 100ของ Booyah Gold นั่นเองนะครับ Booyah Gold ก็คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นกิจกรรม Booyah Gold นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือจะเป็นเหมือนบิงโกนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะแบบมีการเก็บโทเค็นด้วยนะคุณผู้ชมนี่สังเกตโทเค็นตรงขวามือนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นโทเค็นหัวกะโหลกสีทองนั่นเองนะครับผมเคยรีวิวไปนะครับกะโหลกสีทองตัวนี้ก็น่าจะเก็บตามทั่วไปนั่นแหละใน map อะไรประมาณนี้นั่นแหละแล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือติดๆกันเลยก็คือจะเป็นโทเค็นมงกุฎนั่นเองนะครับซึ่งโทเค็นมงกุฎนี่แหละก็คือจะเป็น Booyah Gold นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นใครที่มี มงกุฎเยอะที่สุดเนี่ยก็คือจะไปติดอยู่ใน Booyah Board นั่นเองนะครับใน Booyah Board เมื่อกี้ที่ผมให้ดูนั่นแหละใครที่ติด top 100ก็คือคนที่มีมงกุฎเยอะที่สุดใน100เนี่ยก็จะรับของฟรีไปเช่นกันเลยนะครับมันจะมี2อันดับนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น Booyah กับ Booyah Gold นั่นเองนะครับซึ่ง Booyah Gold ก็คือจะต้องชนะโดยการใช้มงกุฎนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวมงกุฎหาได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอพร้อมกันเลยนะครับ นี่เขากดเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับปึ๊บ คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวผมขอย้อนแป๊บนึงนะครับตรงนี้คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับตรงนี้ก็คือขวามือก็คือจะเป็น rules หรือว่ากฎนั่นเองนะครับซึ่งกฎเนี่ยก็คือจะดำนี้เลยนะครับก็คือกฎที่แบบเราจะได้คะแนนหรือว่าได้เป็นตัวมงกุฎนั่นเองนะครับนี่ก็คือ player ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวน้องเคลลี่หรือว่าเป็นตัวเรานั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาเลยก็คือจะเป็นรูปหัวกะโหลกก็คือใครที่แบบเลือกเดินไปทางหัวกะโหลกก็จะได้รับเป็นมงกุฎ 3-9 ชิ้น ต่อมาเลยใครที่เลือกเดินไปทางหีบเนี่ยก็คือจะได้รับเป็นมงกุฎ5ชิ้นนะครับส่วนใครที่โชคดีนะครับเจอ Booyah นะครับก็ให้เดินไปที่ Booyah เพื่อรับ50ชิ้นนั่นเองนะครับก็คือจะมีแบบให้เราเนี่ย move ได้มันจะ move ได้เป็นรังผึ้งนั่นเองหรือว่าเราสามารถเดินได้ออกเป็นรังผึ้งนั่นเองคุณผู้ชมนี่ก็คือจะมีตัวสีฟ้านี่ก็คือเป็นทางที่แบบเราสามารถเดินไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าเคลลี่เขาเดินไปทางไหนนะครับปุ๊บนี่ครั้งแรกเขาเดินไปที่ช่องว่างนะครับซึ่งเขาจะไม่ได้รับมงกุฎอะไรเลยนะครับแต่เมื่อเขาเดินไปอีกรอบนึงปุ๊บนี่เขาจะได้หีบนะครับแล้วก็เพิ่มมาเป็น5ชิ้นแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมปุ๊บแล้วก็เดินอีกก็คือจะได้มาเป็นอีก10ชิ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้มองทันกันหรือเปล่าก็คือเป็นการ move หรือว่าเป็นการเคลื่อนที่เพื่อได้รับเป็นมงกุฎนั่นเองนะครับซึ่งใครที่แบบมีมงกุฎเยอะๆก็อย่างที่บอกนั่นแหละไปอยู่ใน leaderboard ไปอยู่ใน leaderboard เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า leaderboard เนี่ยได้อะไรนะครับโอเคต่อเนื่องกันเลยด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือจบไปแล้วเป็น Booyah Gold นะครับแต่ก็ต่อไปเลยก็คือ Exchange Store นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับเอาตัวมงกุฎที่เราได้ใน Booyah Gold เนี่ยเอามาแลกเป็นของรางวัลฟรีๆนั่นเองนะครับซึ่งของรางวัลมันไม่ใช่เป็นตั๋ว diamond นะคุณผู้ชมก็คือเขาไม่ได้โชว์ให้เราดูนั่นเองนะครับแต่ที่จริงแล้วมันคือจะเป็นชุดนั่นเองนะครับจะเป็นแฟชั่นชายและแฟชั่นหญิงนั่นเองนะครับซึ่งแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์จะเอาตัวไหนมาแจกนั่นเองนะครับบางเซิร์ฟเวอร์ก็เอาแบบชุดผู้ชายมาแจกบางเซิร์ฟเวอร์ก็เอาชุดผู้หญิงมาแจกก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จะมีพวกของรางวัลแจกก็รออะไรประมาณนี้เลยนะครับไม่ต้องใช้ถึง500หรอกมั้งก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโทเค็นมงกุฎนะครับก็ได้จากการเล่นบิงโกเมื่อกี้นั่นเองนะครับโอเค ซึ่งผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วว่าติด top 100แล้วได้อะไรนะครับนี่คุณผู้ชมดูรูปภาพนี้เลยนะครับ What do you want for Booyah Day นั่นเองนะครับอันแรกก็คือซ้ายมือจะเป็น Login Reward for our server ก็คือจะได้รับเป็น skin กระทะ Booyah Day แบบนี้ไปเลยฟรีๆทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับได้รับทุกเซิร์ฟเวอร์เลยแน่นอนก็คือเซิร์ฟไทยเช่นกันนะครับเซิร์ฟไทยจะได้รับง่ายๆเลยก็แค่เข้ามา login เพื่อรับฟรีไปเลยเป็น skin กระทะ Booyah ไปเลยฟรีๆนั่นเองนะครับแค่ login นะครับในวันที่กำหนดในวันที่ 16 นี้นะครับก็มาแน่นอนเลยนะครับก็น่าจะ login ในวันที่ 24มั้งจะเป็นวัน Big Day นะครับไม่มั่นใจว่ากระทะนี้จะได้มา login วันไหนแต่ก็เขาบอกว่าfor all server หมายถึงว่าทุกเซิร์ฟเวอร์เลยเหมือนกันเลยนะครับได้รับฟรีเป็น skin กระทะตัวนี้นะครับและก็มาดูทางด้านของขวามือนะครับ Exclusive Gift for 100 Players นั่นเองหรือว่าจะเป็นคนที่ติด top 100 นั่นเองนะครับก็คือจะรับมาเป็นคาตานะตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ติดๆกันก็คือจะเป็น skin มีดฟรีๆไปเลยนะครับคาตานะตัวนี้เนี่ยซึ่งไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรเท่าไหร่แต่ถือว่าสวยอยู่นะครับผมคิดว่าก็ของฟรีเนาะใครไม่ชอบก็ไม่รู้แล้วแหละคุณผู้ชมของฟรีใครก็ชอบ <laughs> ก็อย่าว่าเนอะของฟรีนะคุณผู้ชมแล้วก็ skin มีดเนี่ยก็เหมือนกันนะครับผมคิดว่า skin มีดตัวนี้ก็น่าจะนั่นแหละคุณผู้ชมก็คือคาตานะก็อาจจะได้จากคนที่แบบ Booyah เยอะที่สุด และก็ skin มีดเนี่ยอาจจะได้ตรงที่ Booyah Gold หรือเปล่านะครับผมไม่มั่นใจนะครับอาจจะได้แยกกันหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะคุณผู้ชมหรือว่า skin มีดได้จากการแลกในหน้าเอามงกุฎมาแลกหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจแต่คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยว่าเราได้รับฟรี 3 ชิ้นแน่นอนเลยนะครับเอาเลยครับก็คลิปนี้ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นการสรุปคร่าวๆนะครับอาจจะ ผิดเพี้ยนตรงไหนผมก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับอาจจะไม่ตรงหรือว่ายังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับใครที่รู้นะครับก็เดี๋ยวใครมีความคิดเห็นต่างยังไงกับกิจกรรมที่ผมพูดไปเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมไม่ค่อยมั่นใจว่าเขามีจัดอันดับเป็น rank ของ Booyah แล้วก็ Booyah Gold นะครับผมไม่มั่นใจว่าเขาจะแยกกันหรือเปล่าสำหรับคาตานะและก็มีดนั่นเองนะครับแต่รู้ๆก็คือได้รับฟรีก็คือจะเป็น skin กระทะแล้วก็คาตานะแน่นอนเลยนะครับแต่จะได้รับยังไงก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนะครับก็คือจะเข้ามาในวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ